แม่ค่ะ ถ้าไม่มีเตาอบเนี่ย สามารถทำแฮมเบอร์กแล้วอบในกระทะได้เลยไหม สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ทำให้ดูเลยค่ะใช้เป็นสูตรเต้าหู้นะคะ
วันนี้
เต้าหู้ 160 กรัม แล้วก็หมูบด 180 กรัมนะคะ ผสมให้มันเข้ากันผงปรุงรสนะคะ
ใส่
เกลือพริกไทย แล้วก็กระเทียมขูดนะคะ แล้วก็วันนี้แอบใส่ซอสสเต็กไปนิดนึงนะคะ เพื่ออะไรไม่รู้นะคะ อยากใส่ คือถ้าเป็นสูตรเต้าหู้นะ ความกลิ่นถั่วมันจะมีนิดนึงไงเธอ ก็เลยใส่ซอสสเต็กลงไปให้มันแบบว่า เอ้ย ชูกลิ่นเนื้อขึ้นมาบ้าง ไม่หรอก มโน สะดวกยังไงก็ปรุงอย่างนั้นแหละเธอนะ แล้วแต่บ้านใครชอบรสไหนก็ปรุงอย่างนั้นแหละ สูตรเต้าหู้ก็คือปิดฝาแล้วก็สตีมน้องเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นสูตรแฮมเบอร์กธรรมดาให้เติมน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ปิดฝาแล้วก็สตีมน้องให้มันสุกนะ ก่อนที่จะเอาซอสลงไปแบบนี้ แค่นี้เลยเธอ ไม่จำเป็นต้องเอาเข้าเตาอบนะคะ
แม่
แฮมเบอร์กสี่ชิ้นเอง ทำไมใส่ซอสลงไปเยอะแยะ ใจเย็นๆลูกสาวนะคะ ซอสทำเผื่อผัดสปาเกตตี้ด้วยค่ะนะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นแป้งปี้แป้งนะคะเธอนะ ครับ เชิงซ้อนนะคะคุณน้า <laughs> เออ คนญี่ปุ่นก็ชอบกินอะไรแบบนี้เนาะ นะ มีแป้งแล้วก็ต้องมีเส้นนะ เออ นานๆจะมาทำให้ดูแบบนี้นะคะ กลัวชาวช่องตกใจนะ <laughs> เออ คุณน้า คนญี่ปุ่นกินอะไรประมาณนี้แหละเธอ จริงๆไม่ได้อยากทำเมนูนี้ให้ดูนะเธอ เพราะว่าเขินอะ ทำทีไรคนแซวตลอดเลยนะคะ แต่ว่าผัวสั่งมานะ ขัดผัวไม่ได้ค่ะนะ เป็นคนแบบว่าตามใจผัว เพราะว่ารักเขา